ดูยางครับ ยางด้านหน้านี่คือยางเดิมนะฮะ นี่ยางเดิมเวลาปิดเข้าไปนะครับดูกันปิด มันไม่โดนยางเลยนะเนี่ยฮะ ยางยังไม่ขยับเลยไม่ทำงานเลย ดูด้านหลังก็ได้ด้านหลังก็ได้เนี่ยด้านหลัง เดี๋ยวเปิดประตูนะเนี่ย กล้องอยู่เฉยๆ เนี่ย ยางข้างในเนี่ยยังไม่ทำงานเลยครับเนี่ยฮะเนี่ย อันนิดนึง เนี่ยยางยังไม่ขยับเลยนะครับยางตรงเนี้ยปกติตรงเนี้ยมันจะทำหน้าที่เป็นตัวผลักประตูนะครับทำให้มันแนบเดี๋ยวเอากระดาษเสียบดู นะครับนี่กระดาษ A4 นะ ดึงนี่เลยเนี่ย ดีดออกได้เลยเนี่ย เลือดปื๊ดเลยเนี่ย อย่างนี้เลย ด้านข้างด้านข้าง เนี่ยเลื่อนปื๊ด เนี่ยเคลียร์ออกงี้ได้เลย กระดาษนะฮะเนี่ยเคลียร์ออกได้เลย เดี๋ยวจะพาไปเปลี่ยนกันนะครับ ดูยางเดิม เนี่ยยางเดิม แบนๆนะฮะเนี่ยแบนๆแบนๆเล็กๆนะฮะเนี่ยยุบหมดแล้ว วิธีการถอดนะครับให้ดึง ด้านข้างออกนี้ ดึงออกเลย นะครับ ดึงออกนี้เลยไม่มี cover อะไรครับดึงออกเป็นเส้นนี้เลยนะครับ ทิ้งเลย ให้ เอามาใส่ บริเวณช่วงนี้นะครับช่วงบานพับประตูนะฮะ ใส่เข้าไป ตรงนี้นะฮะ ก็ให้กดเข้าไปครับ กดเข้าไปตามร่องนะฮะจะมีร่องของเขา เนี่ยพอถึงช่วงโค้งก็หยุดก่อนแล้วก็เคาะ ให้มันเข้าร่อง กดต่อ อันนี้จะเป็น City ตัว 2004 นะครับจะเป็นตัวโฉมที่เขาเรียกกันก็คือจะเป็นโฉมแมลงสาบ พอถึงช่วงโค้งก็หยุดก่อน แล้วค่อยเคาะ ตัวชุดค้อนยางมีแถมให้นะฮะ แถมให้ในชุดเรียบร้อยเลย กดเข้าไป ไม่ยากนะสำหรับพี่ๆที่ดูคลิปก็คือไม่ยาก อุปกรณ์มีแถมให้ครบเลย ใส่เข้าไปกดลงไปนะครับ พอถึงระยะรอยต่อนะครับ ก็ให้ตัดเผื่อรอยต่อประมาณเซนหนึ่งนะครับ กะประมาณนี้นะฮะแล้วก็ดึงแล้วก็ตัด นี่คือเราได้กะออกมาไปแล้วนะครับประมาณเซนหนึ่ง ก็ตัดครับ แต่งไฟให้เสมอนะฮะเสร็จแล้ว ก็ให้ ไล่ใส่บริเวณด้านหัวก่อนนะครับ นี่แหละ ดูเราปลายนะฮะอันนี้ ตัวนวมให้เอาเสียบชนกันนะฮะอย่างนี้นะฮะ เก็บไปให้เรียบร้อยนะครับ ก็ค่อยกดเข้าไปตามร่องนะครับไล่ถอดก่อน เก็บปีกให้เรียบร้อย เก็บปีกให้เรียบร้อยเสร็จแล้วเช็ดผ้านะครับเช็ดทำความสะอาด เช็ดบริเวณคราบพวกนี้เป็นคราบแป้งให้เห็นนะฮะ เช็ดขึ้นเช็ดลงนะฮะ ทดสอบการปิดดูนะครับ ทดสอบการปิดดูนะครับ ยางที่ผลักนะฮะเนี่ยนี่คือยางที่ผลัก ผลักขึ้นเหน็บขึ้นนะครับ กระดาษ A4 ลองเสียบดู เหนืดขึ้นนะครับ เนี่ยเหนืดขึ้น ด้านข้างนะครับ เหนืดขึ้นนะครับ ดูยาง ด้านนี้นะครับ เนี่ยฮะ ตอนแรกคือไม่มียางนะตอนนี้มียางเปลี่ยนยางขึ้นมาแล้ว นี่ฮะ ยางมันจะกดแล้วนะครับ เนี่ย ยางมันจะกดขึ้นแล้วนะครับ โอเค ก็ให้พี่ท่านใดมีปัญหานะครับ กับตัวโฉมแมลงสาบนะครับ อยากจะเปลี่ยนอยากปรึกษาโทรมาคุยกับผมก่อนได้นะฮะช่างโต้งครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ